I can still see the shadow of your ghost staring on out, lost at sea. I can still feel the wind beneath my shoes, lifting me on up so I can.
ชั่งน้ำหนักก่อนครับชั่งน้ำหนักก่อน
I can still see the wreck from the shore.
ชั่งน้ำหนักแล้วก็ ไปวัดความดันนะ ครับ 80 ครับ
She was a fine ship, yes indeed.
80
I can still see the old man diving on down to find the keys. Be what you be in all that you are. Be what you be in all that you are. Oh, be what you be in all that.
คนไข้มา รับบริการเยอะเกินคาดครับ เราเตรียมไว้300กว่า แต่แล้วก็คาดการเผื่อเหลือไว้ อาจจะ600แต่ตอนนี้ขณะนี้ทราบว่าเกิน800ไปแล้วครับ อยากให้ จัดสัญจร ออกไปบริการประชาชนให้คนไทยได้เข้าถึงบริการ เกี่ยวกับตับอักเสบที่เพิ่มขึ้นครับ ตอนนี้ก็คิดว่าได้มากแล้วจากเดิมที่ไม่มีนะครับ ขอให้ มาจัดให้คนชัยภูมิอย่างนี้อีกนะครับ คิดว่าปีหน้าคงจะจัดต่ออีกแน่นอนครับ จะประสานงานกับอาจารย์เพื่อขอให้ทางชมรมรักตับของมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาช่วยคนชัยภูมิอีกครับ
Knocking at my door. She told me, be what you be and all that you are. Be what you be and all that you are. Be what you be and all that you are. You know that you Be what you be, and all that you are. Be what you be, and all that you are. Oh, be what you
หลังจากที่รับทราบเรื่องก็เลยประสานงานอะไรทุกอย่างแล้วน้องเขาก็ช่วยประสานงานนะคะ ลงชุมชนนะคะ แล้วก็ประกาศตามหมู่บ้าน ก็ไม่คิดว่าคนไข้จะมาเยอะขนาดนี้นะคะ มาวันนี้ประมาณเกือบพันคนนะคะ 976 ท่านทั้งหมดนะคะที่มาในงาน แล้วก็รู้สึกดีใจที่ ชาวชัยภูมิได้รับความกรุณานะคะ จาก ทางโรงพยาบาล ศรีนครินทร์นะคะ ที่มาช่วยดูแลในเรื่องของโรคตับใน จังหวัดชัยภูมิค่ะ
In another place, in another time, in another face, in another line, in another heart, in another world, in another girl. We were feeling fine, we were in love. We were in love. In your father's tears, in all your mother's pain, In all the world's fear, we'd be the same. In another world, in another time,
อ่า ปิดตาค่ะ
in another girl, we were feeling fine, we were in love.
ปิดหูค่ะ ปิดตาค่ะ
We were in love.
ค่ะ ที่โรงพยาบาลชัยภูมิประชาสัมพันธ์ให้มานะคะคาดหวังว่าจะได้ความรู้เกี่ยวกับดูแลโรคตับดูแลตับ ไป แนะนำในครอบครัว แล้วก็ในบุคคลอื่นๆค่ะ ป่วยค่ะ
I can still see the old man diving on down to find the keys. Be what you be in all that you are. Be what you be in all that you are.
การ เจาะตับ นะครับท่านแนะนำให้เจาะตับถ้าจะรักษาต้องเจาะตับพอได้ยินคำว่าเจาะตับ ผม ก็เหมือนกับท่านเนี่ยมีความรู้สึกว่าขนาดอยู่ข้างนอกยังเจ็บเลยนี่เจาะตับเจาะข้างใน นะครับ
สิ่งที่เป็นมะเร็งตับและคนไข้เปลี่ยนตับในวันนี้นะคะ เอาพูดถึงสาเหตุก่อนนะคะว่าตับ เริ่ม
อย่างยิ่งรับยารักษาก็เลย ต้อง
I can still see my Trails from the moon, a compass for my shadow as it falls. I can still feel my angel come up and knocking at my door. She told me, be what you be, and all that you are. Be what you be, and all that you are. Be what you be, and all that you are. You know that you
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทีมชมรมโรคตับร่วมกับ ทีมพยาบาลของโรงพยาบาลชัยภูมิก็ได้มาจัดงานวันตับอักเสบโลกนะคะซึ่งสรุปแล้วว่าผู้เข้ามาร่วมรับการประชุมหรืออบรมจำนวนมากนะคะโดยประมาณเกือบ900 คนก็มีการติดเชื้อซึ่งคนไข้เองหรือประชาชนตัวเองนี่ไม่รู้เลยในส่วนนี้เราก็มีการทำอัลตราซาวด์และไฟโบรสแกนให้ซึ่งอัลตราซาวด์นี่เราก็พบว่าประมาณ 5 คนซึ่งอยู่ในอาการที่น่าเป็นห่วงก็คือเราอาจจะพบสิ่งที่ผิดปกตินะคะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะสำหรับโรคตับอักเสบของเรายังเป็นโรคที่เราจะต้องติดตามหรือต้องให้ความรู้เพื่อที่ป้องกันการแพร่กระจายหรือป้องกันคนไข้รอบข้างในเรื่องการรักษาตั้งแต่เบื้องต้นนะคะเราก็จะดำเนินการนี้ต่อๆไปทุกๆปีนะคะก็ขอขอบคุณมากค่ะ
Be what you be, and all you are. You be what you be, and all that you are. And all that you
ไม่ทันครับไม่ทัน